สวัสดีครับ
แตงดองแบบญี่ปุ่นครับ แกมกับแกงเขียวหวานนะคะวันนี้ โอ้ ดูดเข้าไป ดูด เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศเลย ดูดเข้าไป แล้วไอ้ในแก้วมันฟองๆ นี่มันคือน้ำลำไยเหรอ น้ำมะตูม โอ้ 2 ทุ่มกว่า ตื่นตี 5 กลับมาบ้านอีกที 2 ทุ่ม สุดยอด แกงเขียวหวาน